มื้อนี้สิมาใส่ปุ๋ยเด้อจ้าเพื่อนๆวันนี้จะมาใส่ปุ๋ย ใส่ปุ๋ยทุเรียนให้มันเร่งให้มันเข้าสีออกสีเหลืองไวๆเนาะจ้ะสีเหลืองสวยๆเวลาขายเราก็สิได้ราคาเนาะ อ่าเราบ่ใส่อ่าทุกต้นเดะ ใส่เฉพาะอ่าต้นรอบสุดท้ายเนาะเพราะว่ามันมีหลายรุ่นเนาะ รุ่นแรกเราใส่ไปแล้วเราสิบ่ใส่ อันนี้สิเลือกใส่เป็นต้นเนาะจ้ะ ใส่ผสมกัน ปุ๋ยสองตัว ผสมคลุกเคล้าเบ้าเบียงให้มันเข้ากัน อ่าแม่นั้นมีหน้าที่ตักปุ๋ยเนาะพ่อบ้านเราสิเป็นคนใส่เองเราบ่ให้แม่นั้นใส่เนาะจ้ะ มื้อนี้สิรดน้ำเด้ฝนบ่ตกเนาะจ้ะ ใส่ปุ๋ยทุกครั้งเราสิ ให้ปุ๋ยละลายทันที ถ้าปุ๋ยไม่ละลายไม่ได้เนาะ มันสิบ่ได้กินง่ายจ้ะเพื่อนๆ อันนี้อันหมู่นี้ที่สิใส่นี่คือรอบสุดท้ายเนาะรอบแรกเราใส่ไปแล้ว เราไม่ได้ใส่ทุกต้นเราเลือกใส่ เพราะเราทำรหัสไว้แล้วเนาะ เรารู้กันแค่สองคน คุณพ่อบ้านไปติดเครื่องอยู่พุ่น ส่วนแม่นั้นก็จะตักปุ๋ยให้ไปแบบนี้เรื่อยๆเนาะ วิถีชีวิตชาวสวนผลผลิตของเรา อ่าอยู่ในไร่ในสวน ที่ได้เงินก็ช่วงเดือนนี้แหละจ้ะปีละครั้งเนาะ สิ้นเดือนนี้เนาะ
พอดีว่าตอนที่เราใส่ปุ๋ยฝนบ่ตกเนาะจ้ะเพื่อนๆ ก็เลยตอนเราใส่เราก็ต้องรดน้ำเนาะจ้ะ เลยใช้วิธีการเปิดหัวสปริงเกอร์ ติดเครื่องเนาะจ้ะ พ่อบ้านเลาก็สิใส่ ไปเรื่อยๆส่วนแม่นันก็สิคอยเบิ่งหัวสปริงเกอร์เนาะจ้ะว่า หัวสปริงเกอร์หัวใดมันหมุนหรือบ่หมุนเนาะจ้ะถ้าบ่จั่งซั้น ปุ๋ยเราสิบ่ละลายเนาะ ก็ต้องย่างเบิ่งย่างเช็กแบบนี้ล่ะจ้ะ ในสวนคนอื่นเฮ็ดแบบใดบ่รู้เนาะแต่ว่าอยู่สวนแม่นันสิเฮ็ดแบบนี้เนาะ เราใส่ปุ๋ยทุกครั้งก็จะรดน้ำทุกครั้งเนาะนี่แม่นันก็สิย่าง ย้ายหัวสปริงเกอร์เนาะจ้ะ เพราะว่าหัวสปริงเกอร์มันอยู่ใกล้คนเกินไปเราก็ต้องหยับออกมา เพราะว่าเราหว่านปุ๋ยช่วงบริเวณกว้างเนาะทรงพุ่มยาวออกไปขนาดไหนเราก็จะหว่านออกไปประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเราต้องย้ายเสาสปริงเกอร์ออกไปให้น้ำมันกระจาย ไปโดนปุ๋ยให้มันละลายเนาะจ้ะ ถ้าบ่จั่งซั้นมันก็บ่ได้ผลบ่มีประโยชน์อิหยังเนาะจ้ะ อ่าพ่อบ้านก็สิใส่เดินหน้าไปประมาณนี้ล่ะหว่านปุ๋ยไปเรื่อยๆเนาะ ส่วนแม่นันก็สิย่างเช็กหัวสปริงเกอร์ไปนำเรื่อยๆแล้วก็คอยตักปุ๋ยไปให้พ่อบ้านเรื่อยๆ อ่าเราสิแบ่งหน้าที่กันเนาะจ้ะ คนหนึ่งมีหน้าที่ตักปุ๋ยคนหนึ่งก็มีหน้าที่ใส่แล้วก็ ย่างเปิดหัวสปริงเกอร์ย้ายเสาสปริงเกอร์เนาะจ้ะ บ่ได้รดเปียกเด้อจ้ะเพื่อนๆ เราจะรดอ่าแค่ปุ๋ยละลายนิดๆเนาะ เพื่อว่าสายๆมาฝนสิตกลงมาอีกเนาะเพราะว่าจังหวัดระนองฝนตกบ่เป็นเวลา